ภูมิธรรม เผยไม่หนักใจดูกลาโหมเพิ่มปัดไม่เกี่ยวออกกฎหมายป้องปฏิวัติเหตุดูความมั่นคงบางส่วนอยู่แล้วเพราะพิชัยสุริยะดูเศรษฐกิจคมนาคมก็หนักแล้วเปรียบตัวเองเป็นรัฐมนตรีเป็ด เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เรียกนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในเข้าพบ โดยก่อนหน้านี้รอ.ธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขึ้นตึกไปก่อนคาดว่าจะมีการหารือเรื่องการขายข้าวที่นายภูมิธรรมได้ลงพื้นที่เมื่อวานนี้วันที่ หก พฤษภาคม โดยนายภูมิธรรมกล่าวถึงการแบ่งงานใหม่ที่ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลกระทรวงกลาโหมว่านายกรัฐมนตรีดูภาพรวมใหญ่อยู่แล้ว ซึ่งในส่วนของตนที่ดูคณะกรรมการต่างๆก็มีความเกี่ยวพันอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามการแบ่งงานคงไม่ได้ระบุชัดเจนตามโครงสร้างหลักการว่าใครดูอะไรต้องดูแค่ส่วนนั้นแต่คิดว่าดูตามเงื่อนไขความพร้อมสถานการณ์ในขณะนั้น ซึ่งไม่ได้หนักใจอะไร เพราะในส่วนของกระทรวงกลาโหมผู้นำเหล่าทัพมีศักยภาพในการดูแลอยู่แล้วเราเป็นนักบริหารก็ทำหน้าที่ประสานงานและสนับสนุนให้เกิดการแก้ปัญหาที่ดีขึ้น เมื่อถามว่าเหตุผลที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายงานในส่วนกลาโหมให้ดูแลเพราะเป็นนักการเมืองที่สามารถพูดคุยกับทหารได้ด้วยหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าตรงนี้คงถามตนไม่ได้ต้องถามท่านอื่นๆ แต่สำหรับตนเป็นคนที่ทำงานกับทุกคนได้โดยใช้วิธีการทำงานที่รับฟังสิ่งต่างๆและการมีส่วนร่วมซึ่งการเป็นนักการเมืองรัฐมนตรีคือนักบริหารต้องดูแลได้ทุกกระทรวงเพราะเราไม่ใช่เป็นคนไปทำเองทั้งหมด แต่แค่รับฟังด้วยความเข้าใจและตัดสินใจไปในส่วนที่ควรจะเป็นจึงไม่น่าหนักใจอะไรหากได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ตรงนี้จริงๆก็จะทำให้ดีที่สุด เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีมีปัญหาอะไรหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่มีนายกรัฐมนตรีดูภาพรวมทั้งหมด ในส่วนของการแบ่งงานนายกรัฐมนตรีแบ่งทุกคนให้ดูเกือบทั้งหมดที่นายกรัฐมนตรีดูเพียงแต่ว่าเมื่อถึงเวลานายกรัฐมนตรีก็ลงมาตัดสินใจได้ไม่มีปัญหา การที่ทำทั้งหมดก็ทำภายใต้นายกรัฐมนตรี เมื่อถามว่ามีข้อสังเกตว่าการมอบหมายให้ดูกระทรวงกลาโหมเพื่อสกัดการรัฐประหารนายภูมิธรรมหัวเราะก่อนตอบว่า ผมโดนจี้โดนอะไรไปแต่ตอนนี้คงไม่ต้องพูดเรื่องรัฐประหารแล้วขณะนี้เราเป็นรัฐบาลพลเรือนที่ทำงานกับทุกฝ่ายแล้วเชื่อว่าเราทำงานกับฝ่ายทหารได้เชื่อว่าท่านก็รักประเทศชาติเหมือนกันเราทำงานร่วมกันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เมื่อถามว่าหมายความว่าเชื่อว่าจะไม่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกใช่หรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าเราไม่ใช่คนทำรัฐประหารเราเป็นรัฐบาลที่ตั้งใจทำงานให้ประเทศและรู้จักที่จะประสานงาน รับฟังภาคส่วนต่างๆเราไม่เคยคิดที่จะเข้าไปล้วงลูกข้าราชการประจำเพราะรัฐบาลเป็นคนกำกับเชิงนโยบายที่แถลงต่อสภา ดังนั้น ทุกอย่างเราจึงดำเนินการไปตามนั้นหากติดขัดอะไรก็คุยกันตนเชื่อว่าหากเรามีการบริหารแบบรู้จักที่จะพูดคุยประสานงานทุกอย่างจะไม่มีปัญหา ซึ่งตนยึดหลักนี้มาตลอด นายภูมิธรรมยังกล่าวอีกว่าการปรับเปลี่ยนรองนายกรัฐมนตรีสองคนคือนายพิชัยชุนหวชิระซึ่งดูงานด้านเศรษฐกิจก็หนักอยู่แล้วขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ดูงานด้านคมนาคม ก็หนักเช่นกันที่เหลือตนก็ช่วยดูแลไปพร้อมเปรียบตัวเองเป็นรัฐมนตรีเป็ดอาจจะเป็นเป็ดกองก็ได้ซึ่งไม่หนักใจเขาให้มาทำงานมีงานให้ทำก็ทำ